รับสาย ทีวีเรื่องอะไรยัง
เอาแล้ว
นี่นะน้อง ดูใกล้นะ ก็เอาไอ้กระดาษกาวออกนี่แหละ ค่อยๆอย่าใจร้อน ถ้ามีคัตเตอร์ก็ยืมคนอื่นก็ได้ ไม่มีคัตเตอร์นะ แล้วเดี๋ยวพี่เกียร์เอาไปฝากไว้ที่ อ่า เนี่ยค่อยๆลอย อันนี้ทำมาน่าจะได้สักสองร้อย กว่าอันน่ะไม่รู้ใคร มาก่อนก็ได้ก่อนไป แค่นี้ก็ได้ละเราก็ไม่ต้องไป ซื้อหมวก กันน็อกอะไรเราก็เป็นชาว Grab เหมือนกัน นะแล้วเดี๋ยวฝากไว้สติ๊กเกอร์เดี๋ยวฝากไว้ที่อ่า หอพักหญิงสี่สิบกะรัตนะหอพักหญิงสี่สิบกะรัตตรงข้ามร่มไม้แมนชั่นซอยสอยทีสามสิบสาม ถามหาป้าแมวโอเคนะใครมาเอาก็ได้ กำลังกำลังตัดเป็นชิ้นๆให้อยู่โอเคสวัสดีครับ